สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะจะต่อจากตัว ถักดอกโบตันนะคะอันนี้จะเป็นคลิปถักใบนะคะปุ๊กถักแยกเพราะว่าเผื่อว่าเพื่อนๆอยากถักใบก่อนก็สามารถดูคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ สำหรับตัวใบนะคะเพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับดอกไม้ชนิดอื่นๆได้เลยนะคะจะเป็นดอกกุหลาบก็ได้นะคะ ลักษณะนี้ หรือจะเอาไปประกอบหรือแซมกับแจกันหรือดอกไม้ชนิดอื่นๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันนะคะเออมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ลวดปุ๊กใช้เป็นเบอร์ ศูนย์จุดสาม นะคะเพื่อนๆสามารถปรับใช้ตามลักษณะที่เพื่อนๆถนัดหรือลวดที่เพื่อนๆมีได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นเบอร์ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า หรือเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ เข็มปุ๊กใช้เป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร กรรไกร เทียนไขกับไฟแช็ก ตัวไหมพรมนะคะปุ๊กใช้เป็นไหมพรม DK อะคริลิกนะคะสีเขียว เพื่อนๆจะใช้เป็นเฉดไหนก็ได้นะคะจะเป็น สีเขียวอ่อนลักษณะนี้ก็ได้หรือสีเขียวเข้มก็ได้นะคะ แล้วก็ ที่หนีบผมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะขึ้นโซ่สิบห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ แล้วก็ ใช้ลวดนะคะที่เราเตรียมไว้ หลักแรกนะคะให้เพื่อนๆถัก X หลักต่อมาถัก T หลักต่อมาถัก F หลักต่อมานะคะถักพอสองคอนะคะสองครั้งในหลักเดียวกัน แล้วก็ถักพอสองคอนะคะไปสองหลัก สองนะคะ หลักต่อมาถักพอสองคอนะคะสองครั้งในหลักเดียวกัน หนึ่ง สอง แล้วก็ถักพอ <coughs> ขออภัยนะคะถักพอสองคอนะคะไปทั้งหมดสองหลัก หนึ่ง สองนะคะ หลักต่อมาถัก F สองครั้งนะคะในหลักเดียวกัน หนึ่ง สอง หลักต่อมาถัก F แล้วก็ถัก T ไปทั้งหมดสองหลัก หนึ่ง สอง หลักต่อมานะคะถัก X แล้วก็ถัก X นะคะลงไปอีกหนึ่งครั้งในหลักเดิม โซ่หนึ่ง สอง ถัก C นะคะในโซ่ที่หนึ่ง ถัก X นะคะในหลักที่เราถัก X ที่สองนะคะ แล้วก็ถัก X ลงไปในหลักเดิม เสร็จแล้วให้เราถัก T ไปทั้งหมดสองหลัก หนึ่ง สอง หลักต่อมาถัก X เอ่อถัก F หลักต่อมาถัก F สองครั้งนะคะในหลักเดียวกัน หนึ่ง สอง แล้วก็ถักพอสองคอนะคะไปสองหลัก หนึ่ง สอง หลักต่อมาถักพอสองคอนะคะสองครั้งในหลักเดียวกัน หนึ่ง สอง แล้วก็ถักพอสองคอไปทั้งหมดสองหลัก หนึ่ง สอง หลักต่อมาถักพอสองคอสองครั้งในหลักเดียวกัน หนึ่ง สอง หลักต่อมาถัก F หลักต่อมาถัก T หลักต่อมานะคะให้เราถัก X เสร็จแล้วก็ถัก C นะคะในหลักแรก เดี๋ยวปุ๊กขอวอร์ม ที่หนีบผม เสร็จแล้วก็จัดนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เราใช้เทียนไขนะคะ เพื่อจะใช้เป็นที่เป่าลมร้อนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้ แล้วเราก็ใช้ที่หนีบผมนะคะหนีบ ถ้าเราต้องการให้ตรงนี้เขาคม เขาแหลมนะคะก็ใช้มือกดให้เราใช้ มือกดลักษณะนี้ในขณะที่ไหมพรมเขาร้อนนะคะที่เขา ในขณะที่เขาร้อนนะคะ เขาจะได้อยู่ตัวนะคะจะได้ลักษณะนี้ เวลาเราประกอบเพื่อนๆจะประกอบเป็นสี่ใบห้าใบก็ได้นะคะ ปุ๊กปุ๊กลืมบอกเมื่อกี้ฟอลเทปนะคะเตรียมฟอลเทป เดี๋ยวปุ๊กจะใช้สีเดียวกันนะคะอันนี้ปุ๊กใช้สีนี้ถักให้ดู ฟอลเทปพันก่อนนะคะ วิธีวิธีประกอบปุ๊กประกอบคล้ายๆกับใบของกุหลาบเลยนะคะ แล้วก็นำสอง สองใบลักษณะนี้นะคะมา แล้วก็สองใบ ระยะห่างเพื่อนๆสามารถจัดได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถจัดเอาว่าเพื่อนๆต้องการระยะห่างเวลาประกอบใบนะคะ แล้วก็พันจนจบ เสร็จแล้วก็ลักษณะนี้นะคะ จะคล้ายๆกับใบของดอกกุหลาบนะคะ ลักษณะนี้ อย่างที่ปุ๊กบอกเพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับดอกไม้ชนิดอื่นๆได้เลยนะคะ ค่ะยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ